สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีแม่เอาบองโปนครุกครุกเนียบัด โมเด้อแม่เอาบองโปนโมโหบายปลึกหนึ่งหนุ่มสุรินทร์บัด มาครับพี่น้องมากินข้าวเช้ากับหนุ่มสุรินทร์ครับผม ก็จะได้ลงไปทำงานเช่นเคยพี่น้อง แม่บ้านจัดให้อีกแล้วพี่น้องพอดีอันสั่งไส้กรอกเนาะครับไส้กรอกอันหมูครับหมูล้วนไส้กรอกอีสานบ้านเฮาแหละ สั่งไป1 กิโลพี่น้องตกเป็นเงินในเกาหลีก็ 15,000 วอนพี่น้อง คันตีเป็นเงินไทยบ้านเฮาก็ประมาณ400เนาะครับเนาะประมาณ400 บาท ก็นี่แหละแม่บ้านเพิ่นจัดให้แต่เช้า เอาเหี่ยวเอาแห้งลงไปทำงานคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ครับผักแก้มเฮาก็มี ขิงดองพี่น้อง กระเทียมซอยแม่บ้านเพิ่นซอยไว้ให้มีพริกดองครับ แล้วก็มีพริกสดครับผม มีอันผักชีสลัดนะครับผมแล้วก็ที่ขาดบ่ได้นี่พี่น้องของหมักครับต้นหอมครับผม แม่บ้านมันก็นึ่งข้าวให้เช่นเคยพี่น้องนี่ครับผม นึ่งข้าวมื้อนี้เพิ่นนึ่งใส่อันข้าวโพดน้ำเนาะพี่น้องนี่ มีข้าวโพดมีโอ้ยหยังอีกเยอะแยะเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยข้าวกำข้าวโพดใส่ หลากหลายเลยครับ มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้องนี่ครับไส้กรอก อีสานบ้านเฮาไส้กรอกหมู หมูเด้อแมววังโปนโหไปปึกนังนุ่มสเรนบาทนึกบ้านนั่นไส้กรอกจรุก หมูโคบจังงันจังงันพังคะเนียบาทแมวบองโปนมาครับพี่น้องมากินแซ่บๆน้ำกันไส้กรอกหมูครับผม เขาก็ขออนุญาตไว้ข้างล่างเนาะพี่น้องมันจะได้หยิบสะดวกนะครับผม มากินกันเลยพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้ นี่ ข้าวโพดมีถั่วดำพี่น้องโอ้เพิ่นหนึ่งใส่ สุดยอด แซ่บๆเหมือนกันครับผม ลูกง่ายมากครับพี่น้อง แซ่บมาก อมเปรี้ยวนิดๆสุดยอด พริกดองพี่น้อง แซ่บเหมือนกันครับผม ข้าวเช้าเหมือนกันครับไส้กรอกหมูพี่น้อง จ้าเขมรบ้านผมก็ ไส้กรอกจะรุก หมูก็จะรุกนะพี่น้อง พริกนัว ขอโทษขออภัยพี่น้องเผ็ดอยู่ สำลักเลย มันขึ้นไหมพี่น้องเผ็ดอยู่พริก เห็นมันหน่วยใหญ่ๆว่าสิบ่เผ็ดเผ็ดเสยพี่น้องเผ็ดเสย ฉุนกึกเลย หนุ่มสุรินทร์มากินผักพี่น้อง เครื่อง มีใบง่านะพี่น้องมือนี่ ใบง่านะ ทางเกาหลีเขามักกินนะพี่น้องใบง่าพวกสลัดห่อหมูจังซี่ คำยังไง เสียบท้องครับพี่น้องพริกเผ็ดอยู่ ฉุนกึกเลย คิดว่าหน่วยใหญ่ๆบ่เผ็ดบ่แม่นบ่เผ็ดบ่แม่นเลย เผ็ด สั่งมากิโลหนึ่งพี่น้อง แซ่บนะ แซ่บมากแซ่บมาก มันโดนในกินพี่น้อง ไส้กรอกหมู หน่วยละก้อนมัน ใหญ่มากนะหน่วยใหญ่ไปหน่อย เต็มปาก เผ็ดนะพี่น้อง แซ่บหลาย ลูกใหญ่มากพี่น้อง ลูกมันเต็มปาก แซ่บหลาย สมนิดๆแซ่บมาก นี่คือหมูล้วนนะพี่น้อง ไม่ข่าวไม่วุ้นเส้นสร้างแบบหมูล้วน พริกดอง ขิงดอง ใบงา สลัด สลัดพี่น้องสลัด ขอบคุณมาก ต้นหอมกินก็ยังกับเสียบนะพี่น้อง ลาบกับก้อย จุดู ไงบ้าง เต็มปาก เทียมไป พริกเผ็ดมาก ฉุนกึกเลย แซ่บหลายพี่น้อง งานเกิดแม่บางปูนงานคลั่ง แซ่บแห้ง อร่อยมาก เหนื่อยมากนะ ไม่ง่าย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ใส่บิ๊กๆใส่ใหญ่ๆพี่น้อง โทษขอโทษขออภัย เผ็ดหลาย หอมมากเนาะ ใบงา ลูกใหญ่มากพี่น้อง ลอง เนาะ หน่อยๆเลยพี่น้องเลย แซ่บ ต้องน้ำหูน้ำตาเลยพี่น้องเลย มันเผ็ด ต้องเผ็ดต้องแซ่บ ครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะสองช่องทางเช่นเคยครับผมทางแฟนเพจกับหนุ่มสุรินทร์นะครับทาง YouTube ก็พิมพ์คำว่าหนุ่มสุรินทร์ Channel นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์นำครับผมช่องเล็กๆครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่กดติดตามให้พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ